สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง มื้อนี้เปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับผม มาพาพี่พาน้องมาทาง นะครับอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง สำหรับผู้อยากได้งวดทองสาวนะครับผมอย่าพลาดชมคลิปนี้ บ่ว่าจะเป็นลูกของเจ้าฮุสตันนะครับเก้าหรือลูกสติงเล่สองศูนย์หนึ่งครับพี่น้องในท้องกับผสมพอนอกนะครับผมเค
ตัวนี้
เอฟ หกแปด นะครับผม เค เอฟ หกแปด ทั้งสองตัวนะพ่อเนาะ
ไอ้นั่นตัวนั้นสามหนึ่ง
อ่าสามหนึ่งครับพี่น้องอ่านะครับผมถือว่า
ตัวนี้หกตัวนี้หกแปด
ผลงานพีกับน้องสามหนึ่งหกแปดตอนนี้นะครับผมไปคอกใดฟาร์มใดสามหนึ่งหกแปดแทบจะปูพรมครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกอ่าพอพันธุ์นะครับที่ หลายท่านให้กระแสการตอบรับมาเป็นอย่างดีผสมติดง่ายใจลูกนิ่งนะครับก็ถือว่า เป็นผลงานที่การันตีแล้วนะครับว่าหลายท่านก็นิยมผสมกัน มือนี้ก็มีนะครับคอกพอแดงครับเพิ่นก็มีคือกันนะครับว่าที่เด็ดสติงเล่ทองหกแปดนะครับเนาะ
ลูก ครับแมนแมนครับ
นะครับ เดี๋ยวก่อนไปเราชมรายละเอียดเดี๋ยวให้พ่อแดงทักทายกันอีกจักรอบนึงนะครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับดีครับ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 
อ้าวน่าจะเป็นอีพีที่หกที่เจ็ดแล้วมาขอของคุณพ่อเพิ่นนะครับ
ครับผมครับผม
มีหลายท่านมาได้ลูกกระทบแม่ใหญ่ๆน้ำคุณพ่อเพิ่นไปเลี้ยง
แมนครับ สายกระทบ
มื้อนี้มักแม่สาวสีแดงเข้มๆครับพี่น้อง
สาวทองแรกครับสาวทองแรก
บ่แดงแต่แขวนะพ่อแม่นี่ไหมโพดแล้ว
แมนแมนครับแมนแมนแมนลูกลูกสติงเล่
นะครับ เอาแจ้งที่อยู่ของพ่อก่อนครับพ่อเดี๋ยวจำไปรับชมเฮา
เอาไอ้พ่อแดงกับอยู่บ้านเชียงใหม่
บ้านเชียงใหม่
อำเภอโพชัย
อ่าบ้านอ่าบ้านเชียงใหม่อำเภอโพชัย
จังหวัดเลยเท่านี้แหละครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้อง
ครับครับครับ
พ่อแดงนี่เบอร์โทรใดก็ครับ
ไอ้ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเด้อครับพี่น้องนะครับ
ครับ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 ผู้ใดสนใจ
เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดแม่ที่แรกหลายท่านเห็นงามๆจังสี่อยากได้นะครับไปเลี้ยงไปต่อยอดนะครับผมสาวทองแรกอยู่เนาะพ่อเนาะ
แมนแมนครับท้องแรก
โตเพิ่นเองเป็นลูกพ่อใดพ่อแม่นี่
ลูกไอ้ลูกสติงเล่ครับ
ลูกสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ตอนนี้ว่าทับแล้วกับพ่อใดครับ
ครับแล้ว ครับเอเคหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องส่วนสูงแม่นี่อยู่ร้อยเท่าไรพ่อ
ร้อยห้าสิบบวกครับนี่
ร้อยห้าสิบบวกนะครับเอาเบิ้ง
ครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ
เอาตรวจท้องแล้วนะพ่อเนาะ
ตรวจแล้วตรวจแล้วครับนี่
อ่าเค เอฟหกแปด ได้พี่น้องนะครับใบหลอดมีครบ
ตรวจท้อง ได้
ผสมวันที่
แม่นวะ
ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกห้านะครับผมยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกห้าตัวนี้เพิ่นตรวจเรียบร้อย
แม่น ตรวจครับเรียบร้อยครับ
ประกันนะครับส่วนสูงร้อยเท่าไรพ่อ
ประกัน ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องประกันท้องพร้อมตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อย
ประกันท้องครับ เรียบเรียบร้อยครับเรียบร้อยประกันตรวจอุลตราซาวด์เรียบร้อย
เบิ่งถ่ายจังหน่อยครับพี่น้องทั้งถ่าย บ่มีตำหนิจะมองได้เนาะพ่อเนาะ
บอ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 ครับบอ
บ่มีตำหนินะครับ เอาฟังราคาเปิดได้พ่อบาทที่นี่
ไอ้
แม่นี่
แม่นี่เปิดไว้ดูหนึ่งแสนครับสามหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนกับอีกสามหมื่นบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบวกทอง
ครับ
เค เอฟ นะครับผม
สามหนึ่ง
สา เค เอฟ หกแปดนะพ่อเนาะ
เออสามหกแปดหกแปดตัวนี้หกแปด
เคเอฟหกแปด นะครับผม ใหญ่เง่าสไตล์ลูกกระทบครับพี่น้อง เจอกับสติงเล่สีบ่มีแป้วเลยพี่น้องบ่แดงแต่แขวแม่นี่ชีดลางก็ดี นะครับหนึ่งแสนกับอีกสามหมื่นบาทนะพ่อเนาะ
สามหมื่นบาทแมนครับแมน
เอาเดี๋ยวเบิ้งแม่ที่สองกันนะครับอ่าแม่ที่สอง เป็นงัวแม่สาวนะครับผมตัวนี้ก็สาวทองแรกเนาะพ่อเนาะ
งานครับทองแรก
อ่าตัวนี้ก็สาวทองแรกเลยครับพี่น้องนะครับ
อันนี้ก็ผสมไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่
เอาตัวนี้เป็นลูกของฮุสตันเก้าเก้าเก้าเป็นแม่สาวตัวทองไหมพ่อแม่นี่
ตรวจท้องแล้วครับตรวจท้องแล้ว
ตัวทองเรียบร้อยติดทองแล้วเด้อครับพี่น้อง
อุ่นจะเศร้าพร้อมเรียบร้อยประกัน
ส่วนสูงแม่นี่ร้อยเท่าไรพ่อ
ร้อยสิบสี่สิบบวกครับ
เกือบร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องนะครับผม เอาตี อ่าสี่สิบสี่ สี่สิบห้านะครับส่วนสูงเป็นสาวทองแรกเพิ่นเป็นลูกของฮุสตันเก้าเก้าเก้าเด้อครับพี่น้องมีใบมีหลอดครบตอนนี้ทับเรียบร้อยครับอ่ามิสเตอร์ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผมกัมโบ
แม่นครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง
สมกับสามหนึ่งไว้
นะครับ
ตรวจท้องเรียบตรวจแล้วตรวจแล้วครับมีคลิปตรวจเรียบร้อยประกันรับประกันครับนี่
ตัวทองไหมพ่อ อ่าผสมวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมหกห้า ตัวนี้มีคลิปตัวทองให้ด้วยครับพี่น้อง
มีมีมีครับมีทั้งสองมีทั้งสองตัวตรวจเรียบร้อยประกันให้ครับนี่
หัวโล้นนะครับแม่สาว แม่นี่ร้ายไปไหนพ่อขั้นพี่น้องมักน้ำ
แม่นี่เปิดไว้บ่นั่นดอกเปิดไว้อยู่เก้าหมื่นกับอีกเจ็ดพันบาทครับนี่
เก้าหมื่นครับอีกเจ็ดพันบาททอง เค เอฟ สามหนึ่ง ลูกฮุสตันเก้าเก้าเก้าครับพี่น้องอ่าดึงเพื่อนออกมาเบิ่งกันนะพ่อนะครับ
มาพี่ลูกมาพี่ลูกมา
เอามาพี่ลูกเร็ว
กินยาอยู่มามาลูกมา
นะครับ กินหญ้าอยู่ครับพี่น้อง นะครับ เชื่องดีนะพ่อเนาะ
เชื่องเชื่องเชื่องครับเชื่องเชื่องเชื่อง
อ่าเชื่องดีเก่าอะไรเบิ้งยืนงามครับพี่น้องลูก ฮุสตันเก้าเก้าเก้านะครับ ติดทองครับ เค เอฟ
เคฟสามหนึ่ง
สามหนึ่ง นะครับผมเอาราคาอีกรอบนึงนะครับพ่อ
เอา เก้าหมื่นกับอีกเจ็ดพันบาทครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทเบิ้งตัวจริงได้บ้านได้ก็ครับ
บ้านเชียงใหม่ครับบ้านเชียงใหม่
อ่าบ้านเชียงใหม่ตำบลเชียงใหม่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้อง
อำเภอ ครับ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 
นะครับมีสองสาวมื้อนี้ให้พี่น้องเฮาได้รับชมน้ำกัน
มาเบิ่งหน้าคอกหน้าละก้อนก็ได้ครับ ครับ
นะครับมักน้ำคุณว่าเพิ่นโทรมานะครับรถรับส่งอ่าฮอดคอกฮอดฟาร์มหาให้ได้เนาะพ่อเนาะ
ท้อง มีครับมีมีมีครับมีรถรับส่งกับมีคือเขาละ
มีนะครับผม สำหรับผู้ บ่แน่ใจนะครับมาให้เพิ่นตัวอีกรอบนึงก็ได้พี่น้อง
แม่นครับ
มาฮอดคอกมาเบิ่งน้ำกันเราสิตรวจให้นะครับ
ตรวจให้ครับตรวจให้ครับลุง
หรือไปฮอดคอกมีหมอที่ไว้ใจได้เอาไปตรวจนะครับผมเพื่อความสบายใจนะครับ เอาเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดครับอยากมาเยี่ยมมาชมโทรหาเบอร์ใดก็ครับผม
ไอ้ ไอ้ เบอร์โทรกับศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดครับ
เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดนะครับผม
มาเบิ้งหน้าคอกหน้าละก้อนก็ได้หน้าคอกหน้ามีก้อนก็ได้ครับ
เอานะครับผม add ไลน์มาเบอร์นี้ป่ะพ่อ
ไล่กับเบอร์นี่แหละครับ
อ่าเบอร์นี้นะพ่อเนาะอ่า
แม่นแม่นครับแม่
add ไลน์มาทักทายมาเบิ้งน้ำเพิ่นก็ได้มัก อ่ามีอยู่สองสาวครับพี่น้องมาหลายมื้อนี้เฮามาเป็นสื่อกลางให้พี่ให้น้องเฮาผู้บ่มีโอกาสได้อ่านะครับหาเลาะเบิ้งเบิ้งในช่องลูกข้าวเหนียวเสืออีสานถือใจโดยเฉพาะงัวแม่สาวทองแรกนะครับมีความสดให้ลูกอีกได้อีกหลายโตนะครับเอาไปเลี้ยงไปต่อยอดเอานะครับเพราะว่าพันธุกรรมที่ของพ่อแดงให้มื้อนี้ก็คือมีลูกสติงเล่ลูกฮุสตันนะครับผมส่วนติดทองกับ เค เอฟ หกแปด เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
ถือว่าเป็นพอพันธุ์ที่ให้ลูกนิ่งแล้วก็ในวงการมันเฮาออกมาเห็นผลงานหลายแล้วครับพี่น้องนะครับมาพอกันเลือดสูงครับพี่น้องคู่นี้นะครับขันนับก็คืออ่าสองตัวนี้เกียรติ เอฟ สอง เนาะลูกออกมาก็ที่จะขึ้น เอฟ สาม เลย นะครับหรือสิไผสิเอาไปตี F คู่นี้ก็คือเอาไปตี เอฟ หนึ่ง ลูกออกมาเป็น เอฟ สอง ก็ได้สำหรับผู้อยากจะพัฒนาหรือว่าต่อยอด
ครับครับครับ
ตำหนิบ่มีอยากโตเด้อครับพี่น้อง
บอบอบอครับบ่มีตำหนิบ่มีครับ
นะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้
รับประกันตำหนิ
ขอบคุณพ่อแดงหลายๆนะครับผม มีโอกาสคลิปหน้าพ่อเบิ่งอีกมีของดีของงามหนาคอกหนาฟาร์ม
ครับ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  ครับครับ
ทักทายลูกข้าวเหนียวมาได้ครับพี่น้องบ่ไกลไปฮอดคอกฮอดฟาร์มไปเป็นสื่อกลางนำเสนอให้พี่น้องเฮาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแดงหลายๆสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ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 